บท ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองเจียงเฉินถูกปลด เจียงเทียนบอกความลับบางอย่างเขารู้ความลับเหล่านี้แล้วก่อนที่เขาจะสังหารเต่าวิญญาณเขารู้ว่ามีมังกร ส่วนว่ามังกรยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้เขาไม่รู้เขาไม่รู้มีชายคนหนึ่งที่รู้แน่นอนนั่นคือจักรพันดิเลือดาองค์แรกของตระกูลเลือด เขามองไปที่จักรพันดิเลือดแรกและถามด้วยรอยยิ้มว่าจักรพันดิเลือดเป็นสิ่งที่ฉันพูดจริงหรือไม่ฮ่องเต้เลือด องค์แรกพยักหน้าเล็กน้อยก็จริง แต่ความลับสุดยอดของตระกูลข้า มีเพียงผู้รักชาติเท่านั้นที่รู้ แม้แต่คนที่มีอาณาคนอื่นๆในตระกูลก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้เจ้ารู้ได้อย่างไรจักรพันดิเลือด องค์แรกมองไปที่จูเก๋เอ๋อปลอมของเจียงเทียนด้วยใบหน้างวยคนนี้รู้มากเกินไปใช่ไหมแม้แต่ความลับสุดยอดของตระกูลของเขาก็เป็นที่รู้จัก เจียงเทียนยิ้มและพูดว่าข้ามีช่องทางที่ข้ารู้จักโดยธรรมชาติและข้ารู้ความลับบางอย่างของมังกรด้วยเมื่อได้ยิน สิ่งนี้อูหยางหลางก็เริ่มสนใจและอดถามไม่ได้ว่าท่านครับ มีความลับอะไรในมังกรบ้างหรือครับ ความเป็นนอมแต่เจียงเทียนพูดสองคำ จริงเหรอ อูหยางหลางถามด้วยความไม่เชื่อ มันควรจะเป็นความจริง เจียงเทียนก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อย่างไรก็ตามคาปูดของเขายังกระตุ้นความสนใจของอูหยางหลาง อูหยางหลางมองไปที่ฮ่องเต้โลหิตองค์แรกและพูดว่าจากพันดิโลหิตเรายังเป็นเพื่อนเก่าความลับเช่นนี้แต่เจ้าไม่ได้บอกข้า นี่เห็นได้ชัดว่าไม่ได้พาข้ามาเป็นเพื่อน เจ้ากำลังบอกข้าตอนนี้มังกรอยู่ที่เมื่อได้ยิน สิ่งนี้การแสดงออกของจักรพันดิเลือดแรกก็เต็มไปด้วยศักดิ์ศรี หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขากล่าวว่านายอู่หยาง ฉันแนะนำให้คุณไม่ทราบสิ่งเหล่านี้มังกรไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะกระตุ้นคุณรู้ความแข็งแรงของคนที่แข็งแกร่งในโลกมากกว่าพันปีที่ผ่านมาเกือบทั้งหมดที่แข็งแกร่งในโลกฆ่ามังกร แต่พวกเขาทั้งหมดล้มเหลวและตอนนี้ความแข็งแรงของนักรบของโลกถูกเปรียบเทียบกับกว่าพันปีที่ผ่านมาแม้สองในสิบแรกไม่สามารถเข้าถึงได้ แข็งแรงจังเลยเหรอ อูหยางหลางผิดหวังบนใบหน้าของเขา จากพันดิเลือดองค์แรกพยักหน้าเล็กน้อย ดีให้ฉันบอกคุณนี้ถ้าคุณสามารถก้าวเข้าไปในอาณาจักรที่เก้าจริงๆและพบหลายร้อยแปดอาณาจักรที่แข็งแกร่งร่วมกันอาจจะยังมีโอกาสที่จะฆ่ามังกรมิฉะนั้นไม่ได้คิดเกี่ยวกับมัน คำพูด ของจักรพันดิเลือดแรกทำให้อูหยางหลางยอมแพ้ความคิดในใจของเขา เจียงเทียนในทางกลับกันยิ้ม เขาไม่ได้พูดอีกเลย เขาได้กล่าวมามากพอแล้วซึ่งกระตุ้นความสนใจของอูหยางหลางผู้ที่มีความทะเยอทะยานอย่างมากและจะไม่ยอมแพ้ และในแผนของเขา การฆ่าเต่าเป็นเพียงลางสังหรณ์จุดประสงค์คือการสร้างคนที่แข็งแกร่ง เป็นการดีที่สุดสำหรับใครบางคนที่จะก้าวเข้าสู่อาณาจักรเก้าแห่ง ทุกอย่างกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการสังหารมังกร สิ่งที่อยู่บนร่างของมังกรคือสมบัติที่แท้จริงเมื่อทั้งสามคนได้อยู่ด้วยกันและพูดถึงมังกร ในขณะนี้ในคุกใต้ดินสาวกเดินเข้ามา บุคคลนี้สวมเสื้อโค้ทสีดาและหน้ากากบนใบหน้าของเขาเขาเหลือบมองค์ผู้คนที่ถูกขังอยู่ในคุกใต้ดินและหยิบโทเคนออกทันทีและสั่งให้สานุศิษย์รอบตัวเขาในประตูมีคำสั่งให้ฉันสอบปากคำเจียงเฉินมันเป็นการสอบสวนลับคุณออกไปก่อนออกจากสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าคุณจะได้ยินอะไรอย่าเข้ามามิฉะนั้นกฎประตูจะได้รับการจัดการ ใช่สาวกรอบคุกใต้ดินทิ้งมันไว้ทีละคนในไม่ช้าดันเจี้ยนกเงียบ สาวกสวมหน้ากากค่อยๆวางโทเคนเปิดประตูเหล็กของเซลล์อย่างไม่เป็นทางการเดินเข้ามาและมองไปที่นักรบโบราณที่ถูกขังอยู่ข้างในเขาค่อยๆถอดหน้ากากออก เขาคือเจียงดีเจียงดียังผสมอย่างเงียบๆเขามาเพื่อจุดประสงค์เดียว นั่นคือการใช้ดาฟาแห่งการดูดซับกงที่มอบให้เขาโดยสวรรค์เพื่อดูดซับพลังของศิลปินการต่อสู้กลุ่มนี้ เจียงดีเจียงดีถอดหน้ากากออกและได้รับการยอมรับทันทีคุณต้องการทำอะไร ทันทีที่นักรบปากเปิดปากของเขาเจียงดียกมือขึ้นและพลังอันทรงพลังก็ปรากฏขึ้นในฝ่ามือของเขาและพลังนี้ดูดนักรบคนนี้โดยตรง เขาวางมือบนหัวของนักรบมันกระตุ้นการดูดกงดาฟาอา นักรบตัวสั่นและตะโกนว่าคุณกำลังทำอะไรคุณคุณกำลังดูดพลังของฉันฉันฉันต่อสู้กับคุณ แต่เสียงร้องของเขาอ่อนแอ เพราะเขาถูกวางยาเขาจึงรู้สึกไม่สบายใจบอกว่ามันสิ้นหวังมันเป็นเพียงเสียงตะโกน สัญลักษณ์เพียงไม่กี่นาทีเจียงดีโยนนักรบคนนี้ลงบนพื้นอย่างไม่เป็นทางการ นักรบคนนี้ไม่ได้ตายแต่เขาแก่ลงอย่างรวดเร็วและในเวลาเพียงไม่กี่นาทีผมของเขาเป็นสีขาว จากการมองในวัยห้าสิบของเขาเขาเปลี่ยนเป็นการปรากฏตัวของเจ็ดสิบหรือแปดสิบปี เมื่อเห็นฉากนี้หลายคนก็กลัว เจียงดียกมุมปากขึ้นและยิ้มแย้มแจ่มใสบนใบหน้า พลังงานมาเร็วเกินไป ความรู้สึกของพลังที่เพิ่มขึ้นนี้สดชื่นจริงมันยอดเยี่ยมมาก เขาเห็นเจียงเฉินนอนอยู่บนพื้นในห้องขังถัดไป เจียงเฉิน ใบหน้าของเขาเริ่มต่าลง ทันใดนั้นเขาก็เดินออกจากคุกใต้ดินนี้และมาถึงร่างของเจียงเฉิน เจียงดี เจ้าอยากทำอะไรเจียงฟู่ซึ่งนั่งอยู่ บนพื้นกล่าวอย่างเย็นชา เจียงดีเหลือบมองเจียงฟู่และพูดเบาๆว่ารอจนกว่าข้าจะซึมซับฝีมือของเจียงเฉินก่อนและข้าจะจัดการกับเจ้า เจ้า เจียงฟูโกรธมากเขาต้องการที่จะยืนขึ้นและยิง แต่เสียงไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เจียงดี้อย่ามาแหยมเฉินเฟิงเฟิงยังเปิดปากของเขาอย่างอ่อนแอมูรงชองไม่ได้พูด เขายังชกต่อยทางเดินในท่าอยู่ อย่างไรก็ตามทักษะของเขาน้อยกว่าเทียนแกงทรูชิของเจียงเฉินซึ่งนับไปสู่อดีตที่ผ่านไปนานเขายังไม่ได้วิ่งผ่านเส้นทางท่า เจียงดีเดินตรงไปยังเจียงเฉินทีละขั้นตอนมองไปที่ เจียงเฉินที่นอนอยู่บนพื้นด้วยเลือดที่มุมปากของเขากำลังจะตาย เท้าข้างหนึ่งเหยียบร่างของเจียงเฉินและมองลงไปที่เขาเจียงเฉินไม่ได้คาดหวังว่าจะมีวันนี้ด้วยหรือ เขายกมือขึ้น พลังอันทรงพลังที่ละลายในฝ่ามือของเขาและ ร่างของเจียงเฉินก็ถูกดึงขึ้นมาโดยตรง ฝ่ามือของเขาถูกกดลงบนศีรษะของเจียงเฉินและ ในขณะนี้เจียงเฉินสามารถรับรู้การไหลของฉีที่แท้จริงในร่างกายของเขาได้อย่างชัดเจน หน้าเขาเปลี่ยนไป เจ้าเจียงดีเจ้าอยากทำอะไรหยุด เจียงดีใช้กงตัวฟาที่ดูดซับเพื่อซึมซับฉีที่แท้จริงของเจียงเฉินอย่างบ้าคลั่ง ฉีที่แท้จริงของเจียงเฉินนั้นยิ่งใหญ่เกินไปแข็งแกร่งเกินไป ในขณะนี้ฉีที่แท้จริงของเขาทะยานขึ้น ร่างกายของเขาราวกับว่ามันเป็นลูกหนังโป่งในทันที น่าสะอิดสะเอียน เมื่อเห็นฉากนี้โมลองชองก็โกรธเช่นกัน อย่างไรก็ตามเขาสว่างขึ้นและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยอา เจียงเฉินยังปล่อยเสียงกรีดร้องของความเจ็บปวดออกมา ดาฟาแห่งพลังดูดนั้นแปลกมาก ฉีที่แท้จริงของเจียงเฉินไหลลื่นแต่พลังของเจียงดีทะยานขึ้น ฉากนี้กินเวลาประมาณสิบนาที ในสิบนาทีความแข็งแกร่งของเจียงเฉินก็ถูกดูดให้สะอาด เจียงดีโยนมันลงบนพื้นอย่างสบายๆและหัวเราะอย่างบ้าคลั่งฮ่าฮ่าฮ่าเจียงเฉินคุณถูกทาลายจากนี้ไปโลกอยู่ในเจียงเฉินหลังจากนั้น เขาก็หลงเขาตบตบสองสามครั้งโจมตีแขนขาของเจียงเฉิน เส้นเอ็นและเอ็นข้อเท้าของเจียงเฉินถูกทลายทันที เขาสลบไปด้วยความเจ็บปวดโดยตรงและเขาไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือตาย หลังจากยกเลิกเจียงเฉินเจียงดีก็อารมณ์ดีมาก เมื่อมองไปที่มู่หอรองอชองและเจียงฟู่ผู้โกรธแค้นเขากล่าวเบาๆว่ารอจนกว่าฉันจะดูดซับพลังของคนอื่นก่อนจากนั้นฉันจะดูดซับคุณทั้งสองเจียงดี ไม่เสียเวลาเพราะเขารู้ว่านี่เป็นดินแดนของอูหยางหลางเขาจึงต้องทำโดยเร็วที่สุด ถ้าอูหยางหลางปรากฏตัวขึ้นจะไม่มีโอกาสที่ดีเช่นนี้ บทที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามถังชูชูกำลังโกรธ เจียงดียิงทีละคน ดูดพลังทั้งหมดของนักรบในคุกใต้ดิน อย่างไรก็ตามหลังจากสูดดมหลายสิบครั้งชีที่แท้จริงของเขาถึงความอิ่มตัว เขารู้สึกบวมมาก มี ชีที่แท้จริงที่มีประสิทธิภาพในร่างกายของเขาและร่างกายของเขาดูเหมือนจะกำลังจะระเบิด ไม่นี่เป็นโอกาสที่ดีที่ไม่ควรพลาด เจียงดีไม่ต้องการสละโอกาสที่ยอดเยี่ยมนี้ เขาเริ่มที่จะปราบปรามชีที่แท้จริงที่ดูดซับเหล่านี้ เมื่อเจียงดีกำลังซึมซับทอรูฉีอย่างบ้าคลั่งถังชูชูก็มาถึง ถังชูชูได้ตามหลังในตอนท้าย อย่างไรก็ตามเธอไม่ได้รีบปรากฏตัว เพราะเธอยังรู้ว่ามีกล้องจานวนมากที่นี่และมีกลไกมากมาย มันเป็นพันอาเรเครื่องและมันใช้เวลามากของเธอที่จะผ่านอย่างเงียบ ไม้ยมก หลังจากเข้าไปในพระราชวังใต้ดินเธอเริ่มค้นหาอย่างช้าๆและในที่สุดก็พบดันเจียน ที่ทางเข้าของดันเจียนเมืองได้รับการปกป้องโดยสานุศิษย์หลายคน มีคนประมาณห้าสิบคน คนพวกนี้มีดาบอยู่ในมือ ทั้งชูชูขมวดคิ้วเล็กน้อยตกอยู่ในความคิด ตอนนี้อูหยางหลางไม่ได้อยู่ที่นั่นมันเป็นโอกาสที่ดีที่จะช่วยผู้คน เธอถือดาบชั่วร้ายที่แท้จริงและเดินออกไปทีละขั้นตอนใคร ทันทีที่เธอปรากฏตัวเธอก็สังเกตเห็นโดยสานุศิษย์ของทริก สเทอร์ส ทั้งชูชูดึงดาบชั่วร้ายที่แท้จริงออกมาและดาบชั่วร้ายเจินในมือของเขาเฉือนออกและดาบยาวร้อยเมตรกระพริบออกและแยกโดยตรง หากคุณถูกตีร่างกายของคุณจะสลายตัวทันที ผู้ที่ไม่ได้ถูกตีก็ตกใจด้วยดาบที่น่ากลัวและจากนั้นก็ล้มลงกับพื้นไม่สามารถลุกขึ้นได้ เจียงดีในคุกใต้ดินได้ยินเสียงเคลื่อนไหวข้างนอกและเขาก็กังวล ตอนนี้เขาเพิกเฉยต่อมันไม่ได้ออกไปข้างนอกเขาดูดซับพลังของผู้อื่นอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ถ้าคุณสามารถดูดซับชีที่แท้จริงของอีกคนหนึ่งมันจะประหยัดเวลาในการเพาะปลูกได้มากแทง ซี เอช ยู ซี เอช ยู ปรากฏตัวทันทีที่ เขาหลงเสียงเตือนภัยดังขึ้นและ ห้องที่อูหยางหลางและคนอื่นๆตั้งอยู่ พวกเขาได้อยู่ด้วยกันและพูดคุยเกี่ยวกับมังกร ในขณะนี้เสียงเตือนภัยดังขึ้นไม่ดีเลย จู่ๆอูหยางหลางก็ลุกขึ้นยืนมองกังวลและตะโกนว่า มีบางอย่างผิดปกติในคุกใต้ดินอย่างรวดเร็วไปดู เขารีบวิ่งไปที่คุกใต้ดิน จากพันดิเลือดองค์แรกจูเกเอ๋อปลอมตัวเป็นเจียงเทียนก็ตามมาเช่นกัน ถังชูชูฆ่าคนที่เฝ้าทางเข้าและไปกับดาบชั่วร้ายที่แท้จริง มาที่ประตูคุกใต้ดินดาบโดยตรงลั่น ประตูเหล็กของดันเจี้ยนแตกในทันที เธอเดินเร็วมาก ทันทีที่ฉันเข้าไปฉันเห็นเจียงเฉินนอนอยู่ในคุกใต้ดินปกคลุมไปด้วยเลือดและหมดสติ เธอยังเห็นเจียงดีที่กำลังดูดพลังของผู้อื่น เจียงดีหันหลังกลับและหลังจากเห็นการปรากฏตัวของคนที่มาใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย หลอดแห่งประตูสวรรค์ เขาไม่เคยเห็นพระเจ้าประตูสวรรค์แต่เขาเคยได้ยินเรื่องราวในตานานของพระเจ้าประตูสวรรค์ ทั้งชูชูเหลือบมองเจียงดีแล้วรีบวิ่งตรงไปยังเจียงเฉินอย่างรวดเร็วเกือบจะในพริบตาเขาปรากฏตัวต่อหน้าเจียงเฉิน ยกเจียงเฉินขึ้นบนพื้น ตรวจสอบอาการบาดเจ็บของเขาอย่างรวดเร็ว เจียงเจียงเฉินเขาทักษะทั้งหมดของเขาถูกเจียงดีดูดออกไปเจียงฟู่ซึ่งนั่งอยู่บนพื้นอ้าปากเบาๆ ยิ่งกว่านั้นเขายังได้รับบาดเจ็บเจียงเฉิน บูม คำพูดของเจียงฟู่เหมือนสายฟ้าในวันที่มีแดดจัด สมองของถังชูชูราวกับว่ามันถูกฟ้าผ่า เธอเฉื่อยชามองไปที่เจียงเฉินที่กำลังจะตายและหมดสติ ฉากนี้กินเวลาประมาณสามวินาที อา เธอคารามด้วยความโกรธ ผมยาวด้านหลังศีรษะของเธอไม่มีลมและอัตโนมัติคว้าลง เลือดในร่างกายของเธอเหมือนสัตว์ร้ายที่หลับไหลตอนนี้ก็หวาดกลัวและกลายเป็นความรุนแรง เลือดในร่างกายเช่นน้ำร้อนเดือดจะลอยอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับการปะทุของภูเขาไฟพ่นพลังงานออกมานับไม่ถ้วน และก๊าซสังหารที่น่ากลัว บูม ลมหายใจนี้มีผลต่อดันเจี้ยน ประตูเหล็กบางแห่งรอบดันเจี้ยนแตกในทันที ถังชูชูยืนขึ้นอย่างรุนแรง เธอสวมหน้ากากและมองไม่เห็นใบหน้าของเธอแต่เธอสามารถมองเห็นดวงตาสีแดงเลือด เจียงดียังรู้สึกถึงลมหายใจที่น่ากลัว ในขณะนี้เขาไม่สนใจที่จะดูดซับชีที่แท้จริงของนักรบต่อไปดังนั้นเขาจึงทิ้งนักรบไว้ในมือของเขาและหันไปรบบและหนีไป ถังชูชูไล่ล่าด้วยดาบชั่วร้ายที่แท้จริง อูหยางหลางได้ยินเสียงไซเรนและรีบวิ่งไปที่ทางเข้าดันเจี้ยนอย่างรวดเร็วและก่อนที่เขาจะไปถึงทางเข้าดันเจี้ยนคนก็รีบวิ่งเข้ามา เจียงดี้อยู่กับข้านะ อูหยางหลางตะโกนและร่างกายของเขาบินออกไปและตบมัน เจียงดีที่เร่งรีบตบอูหยางหลาง ลั่น สองกองกำลังที่น่ากลัวชนกัน อูหยางหลางตกใจมาก เจียงดีหนีไปอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้ฆาตกรรมถังชูชูไล่ออก เธอเพิกเฉยต่ออูหยางหลางและคนอื่นๆและไล่ตามพวกเขาไปยังเจียงดีโดยตรง เจียงเทียนแซงทำเป็นจูเก๋เออขมวดคิ้วโดยไม่สมัครใจและพึมพาในใจของเขาว่าเกิดอะไรขึ้นจะมีสิ่งดังกล่าวเกิดขึ้นกับเธอได้อย่างไรคาดกระที่น่ากลัว หลังจาก ถังชูชูไล่ตามเขาโอหยางหลางก็มาปรากฏตัวต่อหน้าจากพันดิโลหิตองค์แรกและจูเก๋เอ๋อ ใบหน้าของเขาซีดเล็กน้อยและยังคงมีเลือดที่มุมปากของเขา เขามองเคร่งขรึมดินแดนแม่นานี้ทำไมทักษะสูงมาก เจียงเทียนแซงทำเป็นจูเก๋เอ๋อไม่ได้พูดและเขาก็เข้าไปในคุกใต้ดินอย่างรวดเร็ว ทันทีที่ฉันเดินเข้ามาฉันเห็นผู้คนมากมายนอนอยู่บนพื้นและร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เจียงเฉินล้มลงกับพื้นในกองเลือด เขาเดินอย่างรวดเร็วหมอบลงและตรวจสอบการบาดเจ็บของเจียงเฉิน เมื่อรู้ถึงอาการบาดเจ็บของเจียงเฉินใบหน้าของเขาก็จมลงทันที อูหยางหลางตามมาถามว่าท่านครับเป็นยังไงบ้างครับ จูเก๋เอ๋อปลอมของเจียงเทียนยืนขึ้นนออย่างช้าๆรูปลักษณ์ของเขาไม่ค่อยต่าและกล่าวว่าเจียงเฉินถูกทลายไม่มีฉีที่แท้จริงในร่างกายของเขาและเมอริเดียนของร่างกายของเขาก็ถูกทำลายเช่นกัน ในขณะนี้ เจียงเทียนโกรธ ไม่ว่าโลกภายนอกจะโยนมันทิ้งไปอย่างไร ไม่ว่าเจียงเฉินจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแค่ไหน เพราะทั้งหมดนี้เป็นอารมณ์ของเจียงเฉิน อย่างไรก็ตามตอนนี้เจียงเฉินถูกทลาย ไล่ตามฉัน โดยไม่ต้องรอให้เจียงเทียนไล่เขาออกไปอูหยางหลางจึงออกคำสั่งว่าอย่าลืมฆ่าเจียงดีและหลอดประตูสวรรค์ทันทีที่ เขาพูดจบจูเกเอ๋อปลอมของเจียงเทียนก็รีบวิ่งออกไป จากพันดิเลือดองค์แรกตามมา อูหยางหลางไม่ลังเลและไล่ตามเขาไปอย่างรวดเร็ว อา พวกเขาเพิ่งไล่ตามพวกเขาและ เอ็ม ยู อาร์ โอ เอ็น จี ชองก็วิ่งผ่านทางเดินท่าและ หลังจากวิ่งผ่านทางเดินท่าเขาก็รีบไปบังคับยาพิษ เขายังเป็นปู่ที่ใช้ยาพิษและเขารู้จุดอ่อนบางอย่างของยาพิษดังนั้นเขาจึงอดทนต่อความเจ็บปวดและบังคับให้ยาพิษออกจากร่างกายของเขาในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที ต่อมาเขาก็รีบไปปลดล็อกทางเดินท่าของเจียงฟู่ คุณอยู่ที่นี่เพื่อช่วยผู้คน ฉันจะตามมันไป มูรงชองทิ้งคำวละทันทีที่ร่างของเขากระพริบเขาก็รีบออกจากคุกใต้ดิน หลังจากปลดล็อกช่องฝังเข็มเจียงฟู่ก็ลุกขึ้นยืนและเริ่มคลี่คลายช่องทางการฝังเข็มของคนอื่นโดยขอร้องให้คนอื่นออกไป ในขณะนี้เจียงดีได้รีบออกจากพระราชวังใต้ดิน เขาออกแรงความเร็วของเขาไปสุดขีดวิ่งผ่านทะเลทรายมังๆ ความเร็วของถังชูชูกไม่ช้าเช่นกัน อึก ดาบยาวร้อยเมตรระเบิดออกมาจากดาบปีศาจที่แท้จริงและเฉือนตรงไปยังแม่น้ำอันไกลโพ้น เจียงดีหลบไปอย่างรวดเร็ว ลั่น ดาบยาวร้อยเมตรถูกเฉือนที่ทะเลทราย หลุมลึกที่มีความยาวหลายร้อยเมตรและลึกหลายสิบเมตรปรากฏขึ้นบนพื้นดินในทันที แข็งแรงจังเลยเหรอ เจียงดีที่หนีออกมารู้สึกถึงลมหายใจที่มาจากด้านหลังเขาและอดไม่ได้ที่จะตกใจ เขาเคยได้ยินเกี่ยวกับพระเจ้าประตูสวรรค์แต่เขาไม่เคยเห็นมันให้อยู่คนเดียวจัดการกับพระเจ้าประตูสวรรค์ เมื่อรู้สึกถึงฉีสังหารที่มาจากด้านหลังเขาไม่มีความกล้าที่จะต่อสู้ แม้ว่าเขาจะซึมซับฉีที่แท้จริงของหลายๆ คนในขณะนี้หรือแม้กระทั่งดูดซับฉีที่แท้จริงของเจียงเฉินเขาไม่มีความกล้าที่จะต่อสู้ เพราะตอนนี้เขาต้องการที่หลบภัย ฉีที่แท้จริงเหล่านี้ได้รับการขัดเกลาอย่างถี่ถ้วนและเขาจะอยู่ยงคงกระพันในโลก เอาหน้า ข้างหลังเขามีเสียงคารามที่เต็มไปด้วยความโกรธ